สวัสดีค่ะ ชื่อเชอนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรค่ะ หรือว่า SIIT นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ปี 4 ค่ะ แล้วก็ฝึกงานอยู่ที่บริษัท AIGEN ทีม aiNLP ค่ะ ที่เลือกฝึกงานกับ AIGEN นะคะ เพราะว่า AIGEN เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำด้าน AI โดยตรงค่ะ แล้วก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่จะให้เราเนี่ยได้ทำโปรเจกต์จริงๆค่ะทำให้แบบว่าหนูเนี่ยพอได้ลงมือทำจริงๆ ก็ทำให้รู้ career path ของตัวเองในอนาคตค่ะว่าเราชอบด้านนี้จริงๆไหม เราแบบโอเคที่จะทำมันต่อไปหรือเปล่าค่ะ โปรเจกต์งานที่ได้รับนะคะจากทีม aiNLP ก็คือการทำ AIGEN HR Chatbot ค่ะ เป็นแชทบอทที่ใช้ internal communication ในบริษัทค่ะ โดยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยได้มอบหมายให้หนูทำทั้งโปรเจกต์ค่ะสามแบบ develop ด้วยตัวเองทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บ requirement develop แล้วก็ deployment ค่ะ ซึ่งการที่ได้ทำ AIGEN HR Chatbot ตัวเนี้ยค่ะทำให้หนูแบบได้เรียนรู้สิ่งที่แบบไม่ได้ทำในห้องเรียนค่ะ รวมทั้งแบบอย่างเช่น tool ต่างๆ ที่ใช้ใน NLP ค่ะ อย่างเช่น Dialogflow หรือว่า Elasticsearch สิ่งที่แบบไม่เคยทำก็ได้ทำจริงๆในโปรเจกต์นี้ค่ะ สำหรับบรรยากาศการทำงานที่นี่นะคะดีมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็คือออฟฟิศเนี่ยสามารถมาได้สะดวกมากค่ะ เพราะว่าสามารถลงที่ MRT สุทธิสารแล้วก็เดินต่อมาอีกนิดเดียวก็สามารถเข้าออฟฟิศได้เลยค่ะ แล้วก็ออฟฟิศที่นี่เนี่ยใหม่มากๆแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ สะดวกสบายครบครันค่ะ อย่างเช่นโต๊ะก็แบบว่าสามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะ พี่ๆที่นี่ก็คือใจดีมากๆ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ สามารถแบบทำร่วมกันได้เยอะมาก อย่างเช่น การไปกินเลี้ยงตอนเย็น หรือว่าเล่นกีฬาด้วยกัน หรือว่าเล่นดนตรีค่ะทำให้แบบว่าหนูรู้สึกสนิทสนมกับพี่ๆ แล้วก็การทำงานไม่ตึงเครียดเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ตัก CEO แล้วก็พี่ฮอน COO ก่อนเลยค่ะ ที่ให้โอกาสหนูได้มาเป็น intern ที่นี่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอหัวหน้าทีม aiNLP มากเลยค่ะ ที่คอยดูแลแล้วก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่มาตลอดระยะเวลา 4 เดือนเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนในบริษัท AIGEN ด้วยค่ะ ที่ชวนคุยแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆต่างๆ มากมายเลยค่ะ สุดท้ายนะคะขอฝากไว้สำหรับน้องๆที่อยากจะทำฝึกงานทางด้าน AI นะคะ ก็คือ AIGEN เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องจะได้แบบทำงานกับโปรเจกต์จริงๆค่ะ แล้วก็มีพี่ๆที่เขาแบบคอยช่วยเหลือได้ดี แล้วก็เต็มที่มากๆค่ะ